สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนเกษตรพอเพียงอีกแปลงนะครับผมอยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวานเอาต้นไม้มาปลูกไว้นะครับ เมื่อเช้ารดน้ำเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็รอฝน เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับว่ามีต้นอะไรบ้าง หลักๆตรงนี้ก็คือเบาบับนะครับ ที่เราลงไป แล้วก็เงาะนี่เงาะ เงาะกำลังแตก แตกยอดนะครับ เบาบับนะครับ เดี๋ยวได้น้ำฝนมาสักน้ำนี่คงสวยเลยนะครับเนี่ย เบาบับ โซนนี้ก็จะเป็นไม้ โอ้ต้นส้มเนี่ย ต้นส้มไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับต้นนี้ ส้มเขียวหวาน เมื่อวานรดน้ำทันต้นนู้น ต้นนี้กล้วยอีเห็นนะครับ ก็มะไฟ มะไฟนี้วันนี้ก็รดน้ำทัน นี่มะไฟ มังคุด มังคุดต้นนี้สวย มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้อยู่ เมื่อเช้าน้ำมาลด นะครับต้นที่ปลูกไว้ ปีที่แล้วก็ โตสวยใหญ่แล้วนะครับ แดดมาแป๊บเดียวนะครับร้อนเลยเนี่ยดิน ขุด ตอนขุดก็เปียกตอนเจอแดดแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวนับก่อนกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดต้นสิบแถวละสิบเจ็ดต้นนะครับประมาณนะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดู ลงไผ่ลวกหวานไว้ ซื้อไผ่ลวกหวานมา ทำตรงแนวถนน ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ แต่เราเข้าด้านหลังว่าเราซื้อทางเข้าไว้ นี่ต้นชมพู่ ต้นชมพู่ ตัวนี้ต้น อ่า อะไรนะบักผีพวนนะครับผีพวนหรือนมควายเนี่ย เป็นไม้เลื้อย นี่ครับ มีไผ่ มีไผ่ อ่า ไผ่สร้างไผ่ นะครับ ไผ่สร้างไผ่สี่ต้น ทำเป็นแนวอุโมงค์ไผ่นะครับ ไผ่สร้างไผ่ สี่ต้น มันเป็นแนวอุโมงค์ไผ่ ถัดไปก็จะเป็นไผ่หวาน ไผ่ลวกหวานนะครับ นี่ไผ่ลวกหวานหอมใบเตย โอ้ ต้องน้ำมาลดแล้วนี่ เหี่ยวเลย ไผ่ลวกหวานหอมใบเตย ต้อง ต้องขอน้ำแล้ว ใบ ใบ ใบห่อแล้ว จะต้องเอาน้ำมาเติมหน่อย แล้วก็ นี่ครับไผ่ตรงนี้ ไผ่ ไผ่ตรงนะครับ ไผ่ตรง สี่ห้าต้นนี่เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาลดแล้ว ใบห่อแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่รดน้ำ ไม่น่ารอด มาชมต่อนะครับ ตรงนี้เป็นกาแฟ กาแฟนี่สวยนะ ทนแล้งเนี่ย เริ่มแตกยอดอ่อนบางต้นแล้ว สวย บางต้นก็ติดดอกออกลูก ต้นตาเสือนี่ก็ เอ็นแล้วนะ เดี๋ยวต้องงวดหน้า เดี๋ยวต้องมาค้ำยันแล้วแหละ วันนี้แหละ เอาให้เสร็จ เอาให้จบ นี่ กาแฟ ชมกาแฟยาวๆไปก่อน อึ๊บ มันก็จะมีความชื้นหน่อย พยุงเวียดนาม นี่กาแฟ สวย กาแฟสวยละ อึ๊บ ตัดข้างมาตรงนี้ก่อน ครับ เดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อน เห็นแล้วสงสารนะครับ ต้นไม้เราปลูกไว้ จะทิ้งมันไปเลยก็ สงสารมัน ตัวนี้เป็นต้น อะไรเนี่ย อะไรน่าจำชื่อไม่ได้อีก เอ่อ ลำไย นี่ลำไย แดดแรงนะครับ แดดแรงมาก ตอนนี้ตอนเที่ยง นี่ เดี๋ยวปักหลักไว้ก่อน ไฟ เพชรน้ำเอก ไฟเพชรน้ำเอก แล้วก็ อุ้ย พวงทอง นี่ ต้นนี้ว่าจะไม่รอดรอดอยู่ มันก็ทนอยู่นะครับลำไยเนี่ย อุ๊บ เสียบหลักไว้ นี่ครับต้นเงาะต้นนี้ก็ แตกใบอ่อนแล้วหวังว่าคงรอดเดี๋ยวรดน้ำให้หน่อย นู่นอีกต้นหนึ่งนะครับ ว่าจะมาตัดกิ่งไม้ก็ตัดเถาวัลย์ก็ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวต้องเดินทาง โอเคครับเดี๋ยวไปรดน้ำรดน้ำไผ่ก่อน สงสารมันใบห่อแล้ว ตรงนี้เป็นเฟื่องฟ้าสวยๆนะกิ่งเดียวนะครับเนี่ย เฟื่องฟ้ากิ่งเดียว สวยงามมากเลย เนี่ยครับบรรยากาศ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ช่องคนรักป่านะครับสวัสดีครับ